สวัสดีครับผม ครับนี่มันนี้มาหากินเลยครับเด้อนี่มันนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ควานเลนจะมาเป็นชาวประมงนะคะ
เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วครับนี่ เศรษฐกิจแบบนี้ครับเศรษฐกิจนี้เปลี่ยนอาชีพใหม่แล้วครับนี่
หาอยู่ ไม่มีงานแห่ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องมาหาอยู่หากินค่ะพี่น้อง
ครับ ครับผม พอได้ เลี้ยงครอบครัวครับผม
มันมาเด้อควานเลนมื้อนี้
มันมาไหนมันมาเด้อครับเด้อพี่เอ้ย มากำลังใจนะครับผมนี่ ตาเบิ่งมองไงแล้วมองห่างเนาะเบิ่งก่อน
บ่ไปเก็บเห็ดกะมาหาปลาค่ะ
ครับมีสองอย่างนี่แหละครับผมที่นัด
สิพ่อสิหา เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะ <laughs> โอ้ คือบ่น้อ
เบิ่งมองก่อนครับมองห่างแล้วมองทีเนาะนี่เบิ่งก่อนตัวนี้แหละเบิ่งส่ง นี่ครับ
ที่นี่เขาก็มาหาปลาเยอะนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้คือพันกันแท้ท่านดูของเราพันกันเหรอ ใส่มองไม่ใช่พดมองอยู่ดีมัน
โอ้ท่านหูเรื่องเลยค่ะ FC ค่ะอยู่ค่ะ ไม่ทันจะได้ใส่มองนะคะ <laughs> มองพันกันแล้วค่ะ นู่นฝั่งนู้นก็ใส่เยอะแล้วค่ะ มาหาปลาค่ะ หาเลี้ยงครอบครัวค่ะ ที่แม่น้ำมูลนะคะ แต่ว่าควานของเราค่ะ ควานเลนโอ้จะได้ใส่ไหมนอวันนี้
ท่านหันมาท่านหันครับไม่ได้ติดตัวเลยครับผม
คงจะถอดแต่ไอ้แกะแต่ม่องค่ะ ไม่ต้องใส่ดอกมือนี้
ตาย
ตายแล้ว
งานเขาแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวให้ควานเลน แกะมองก่อนนะคะ ดูยกมองสูงๆอย่างนี้นะคะ โล่งๆอย่างนี้นะคะ <laughs> ได้ไหมน้อ
ตัวนึงครับ ตัวนึงครับ
มาดูหน่อยค่ะ
ก็ถือแล้วครับก็ถือ มันจะถืออีกก็ถือครับ
เขาเรีย
ตัวเดียวครับนี่
กปลาอะไรคะ
ปลายังว่าภาษาปลาเท่า สาสวยอื่นปลาหัวเข็งครับนี่
ไหนมาดูใกล้หน่อยจ้ะ
นี่ครับ ภาษาลาวภาษาไทยจะอื่นภาษาปลาขาวบ่ผมบ่ฮู้คือกัน นั่นบ่
จ้ะ
คือเห็นปลา
ปลาเอาไปแช่ น้ำแข็ง
ก่อนครับ
ฝั่งนี้ก็มีหวานแหค่ะหวานแหด้วย ใส่มองด้วยค่ะ
ใส่หมงมาอีกครับ ถือแล้ว
น้องวัวนะคะ ก็เดินข้ามแม่น้ำนะคะ ที่ตอนนี้น้ำลดมากค่ะ เพื่อที่จะไป หากินหญ้ากินอาหารอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เสื้อเหลืองๆนี่ควานเลนนะคะ กำลังจะกู้มองค่ะ จะมาหรือเปล่าเนาะควานเลนวันนี้ พ่อได้แกงบ่เนาะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะได้แกงหรือเปล่านะคะ วันนี้หรือจะได้ปิ้ง ฝั่งนี้คนก็เยอะเหมือนกันค่ะ ชีวิตที่ชนบทนะคะ ที่ ลำน้ำมูลของที่นี่ สวยงามมากเลยค่ะ ก็ออกมาหาอยู่หากินนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเงียบแล้วค่ะ ก็ ขึ้นมา กินอาหารนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะ ส่วนควานเลนก็จะหายไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้ควานแม่บ้านก็ อยู่ที่ฝั่งนะคะ ไม่ได้ลงไป เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ หินสวยมากเลย ถ้าน้องคิมออมมานี่โอ้คงจะสนุกค่ะ ได้เล่นน้ำใสๆค่ะ น้ำไหลนะคะ ควานเลนกลับมาแล้วค่ะ กลับมาอีกฝั่งนึงนะคะ อันนี้วานแหนะคะ วาน ไม่รู้ว่าหวานแบบนี้เขาเรียกแบบอย่างไรนะคะ หวานใกล้กัน ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วค่ะ เหมือนฝนจะตก ได้บ่น้อควานเล่น มาถึงฝั่งแล้วค่ะ
ครับนี่ ผลงานของเฮ้าวันนี้ครับนี่ได้สำนีแล้วครับ
พอดี
พี่น้องครับนี่
โอ้ของเฮาตินะ
ของผมครับผม
ของนี่น้ำบ่แม่นติ
บอครับพระเจ้าครับผม
โอ้น้ำมันขึ้นเร็วพุ่นน้ำไหลเลย
ครับ น้ำขึ้นฉับพลันเลยครับผม
น้ำไหลแรงนะคะ
ครับผมใส่หม้อกับมือถือครับผม
มันก็แม่นมีแต่ปลามองบ
ปลามองอยู่ถือบลายครับถือบลาย
่ เอ อบ่แม่นปลาแห่ซะอยู่
ถึงครับน้ำไหลแห้งครับผม
ดูน้ำนะคะ
มองก็เลยเศร้าถือครับ ครับ
คันเพิ่นว่านแฮนี่สิถูกว่าจ้านี่แบบนี้
ปัดให้เพิ่นถือบ่ถือจังซี่น้ำไหลแห้งสิถือบ่
ปิ้ง แม่นบ่
ถือคือกันนะครับผมต้องน้ำบกครับผม
ปิ้งบ่คือบ่แม่น
ครับ
น้ำก็จะขึ้นจะลงนะคะ
ครับผม
น้ำมันลงก็นี่ว่าต้อง
น้ำลงกว่านี้ถือดีกว่านี้ครับผม
วันนั้นจนสว่างไม่รู้เรื่องเลยปะกลับ
ครับ
โอ้ดู
สมบัติครับสมบัติ
สัมภาระ สัมภาระนะคะ ก็
มีแต่ตะข่ายทั้งนั้น
มาหาอยู่หากินนะคะ
ครับผม
ที่ลำน้ำมูล
ครับ
เราจะเตรียมตัวกลับค่ะเตรียมตัวกลับ
ตัวกลับนะครับผม มีก้อนหินครับนี่ ก้อนหินนะครับเด้อนี่ไป ปลูกต้นไม้ครับผมของ ภรรยานะครับผม
ได้เวลากลับแล้วค่ะควานเลนก็ สะพายถุงปุ๋ยนะคะแบกถุงปุ๋ยที่ใส่มอง ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ โอ้เดินไม่รอเลยค่ะ กลับออกมานี่เดินไม่รอเลยจำเอาไปเลย ต้นไผ่เยอะค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ทำอะไรคะถึงบ้านแล้ว
ปดครับมาปด หญ้าครับหญ้าตินหม้อครับนี่ครับผม
อ๋อไม่ใช่ปลานะคะไม่ใช่ได้ปลาเยอะนะคะต้องมา
ครับ
เอาเศษ ไม้เศ
เจ็ดหญ้าครับผม
ษหญ้าออกนะคะ
ครับผม คันว่าพ้นมันก็ติดอยู่นี่นะครับผม นี่ก็ได้พ่อแกงอยู่ครับ ก็เสียเที่ยวครับผมนี่
ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามนะครับในช่องพลายทางเงินแล้วก็ช่องช้างทุกช่องครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ